สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเดินย่านสำเพ็งสุราษฎร์ธานีสำเพ็งนะสำเพ็ง นี่ย่านสำเพ็งสุราษฎร์ธานี มีของขายหลายอย่าง นี่คือย่านสำเพ็งนะครับสำเพ็งสุราษฎร์ธานี นี่ร้าน มีร้านหลายร้านนะครับ ร้านขายของเด็กเล่นของต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ นี่ร้าน ย่านสำเพ็งสุราษฎร์ธานีนะครับ ทางเข้าก็ ซอยตรงข้ามโรงจำนำของรัฐ เยื้องๆศาลหลักเมืองนะครับ